สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคย ณที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ เราจะเดินทางไปยังดินแดนเมืองสรรบุรี จังหวัดชัยนาท เพื่อเล่าขานถึงตำนานของพระอริยสงฆ์รูปหนึ่ง ที่แม้สังขารของท่านจะล่วงลับไปนานแล้ว แต่บารมีและเมตตาธรรมของท่านกลับยิ่งปรากฏเด่นชัดขึ้นในหัวใจของเหล่าศิษยานุศิษย์ ท่านคือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทรงไว้ซึ่งอภิญญาบารมีอันแก่กล้า แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ท่านได้มอบไว้ ก็คือ สัจจวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นดั่งคำสัญญา ที่คอยคุ้มครองผู้ที่ศรัทธาในองค์ท่าน เรื่องราวที่อาจารย์คงจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ คือประวัติและปฏิปทาของหลวงพ่อกวย ชุตินธโร แห่งวัดโฆสิตาราม หรือที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกขานท่านด้วยความเคารพรักว่า หลวงพ่อกวย พระผู้ประกาศสิทธิ์ว่า กูไม่ยอมให้ศิษย์กูอด ครับ ท่านผู้ฟังครับ หลวงพ่อกวยนั้น ท่านถือกำเนิดในครอบครัวชาวนาที่บ้านแคจังหวัดชัยนาท ตั้งแต่เยาว์วัย ท่านก็ได้ฉายแววแห่งความสนใจในไสยเวทวิทยาคม ท่านเป็นเด็กที่กล้าหาญและมีความมุ่งมั่นเป็นเลิศ เมื่อท่านได้เข้าสู่ร่มกาสวาพัสอุปสมบทเป็นพระภิกษุ จิตของท่านก็มุ่งตรงไปสู่การแสวงหาโมกขธรรมและการร่ำเรียนวิชาเพื่อสงเคราะห์ผู้คน หลวงพ่อกวยท่านไม่ได้เรียนวิชาเพียงแค่ในตำรา แต่ท่านได้ธุดงค์จาริกไปทั่วทุกสารทิศเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์กับครูบาอาจารย์ผู้เรืองนามในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อศรีวัดพระปราง หรือแม้แต่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งท่านได้ไปเรียนในลักษณะต่อวิชากับศิษย์สายตรงของหลวงปู่สุขอีกที ท่านร่ำเรียนมาอย่างหนัก และที่สำคัญคือ ท่านลองครับท่านผู้ฟัง หลวงพ่อกวยท่านเป็นพระที่ทำจริง เมื่อท่านเรียนวิชาใดมา ท่านจะต้องทดสอบให้รู้แจ้งเห็นจริง มีตำนานเล่าว่า ท่านได้สักยันต์ลงบนร่างกายของท่านเอง แล้วทดลองวิชาคงกระพันชาตรี เพื่อให้รู้ว่าวิชานั้นขลังจริงหรือไม่ ก่อนที่ท่านจะนำไปมอบให้แก่ลูกศิษย์ แต่สิ่งที่ทำให้อาจารย์คงและเหล่าศิษย์ทั้งหลายต้องก้มลงกราบหัวใจขององค์ท่าน หาใช่เป็นเพียงอภิญญาฤทธเดชไม่ หากแต่เป็นหัวใจของท่านที่มีต่อลูกศิษย์ หลวงพ่อกวยท่านเป็นพระที่สมถะ สันโดษอย่างยิ่ง ท่านจำวัดอยู่บนเสื่อผืนเก่าๆ กุฏิของท่านก็เรียบง่าย แต่ในความเรียบง่ายนั้น กลับเต็มไปด้วยญาติโยมและลูกศิษย์ที่หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ พวกเขาเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็คือชาวไร่ชาวนา คนยากจนที่เข้ามาในวัดด้วยใบหน้าที่อมทุกข์ บางคนก็เจ็บป่วย บางคนก็ค้าขายขาดทุน บางคนก็มีคดีความ หลวงพ่อกวยท่านเห็นความทุกข์ยากของลูกศิษย์ และท่านก็ตระหนักดีว่าในยุคที่ผู้คนต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบ ลำพังเพียงแค่ธรรมะอาจจะยังไม่พอที่จะทำให้เขามีกำลังใจ พวกเขาต้องการที่พึ่ง ต้องการขวัญกำลังใจ และด้วยเหตุนี้เอง ท่านจึงได้ตั้งสัจจะวาจาอันยิ่งใหญ่ ที่กลายเป็นอมตะมาจนถึงทุกวันนี้ ในขณะที่ท่านปลุกเสกวัตถุมงคล หรือในยามที่ท่านให้พรลูกศิษย์ ท่านมักจะกล่าวด้วยเสียงอันเข้มขลัง แต่เปี่ยมด้วยเมตตาว่า มึงจงจำไว้ ตราบใดที่มึงยังไม่ลืมกู กูก็ไม่ลืมมึง และถ้ามึงไม่เชื่อ ก็อย่ามานับถือกู กูไม่ยอมให้ศิษย์กูอด ท่านผู้ฟังครับ คำว่า กูไม่ยอมให้ศิษย์กูอดนี้ ไม่ใช่คำโอ้อวด แต่คือคำประกาศสิทธิ์ คือพันธสัญญาที่ท่านได้ผูกไว้กับเหล่าศิษย์ทั้งหลาย มันหมายความว่าผู้ใดก็ตามที่มีความศรัทธาในองค์ท่านอย่างแท้จริง ที่ระลึกถึงท่านอยู่เสมอ และที่สำคัญเป็นคนดี มีสัมมาอาชีวะ ไม่คดโกงใคร ไม่เอาเปรียบใคร ผู้นั้นจะไม่มีวันอดตาย ในยามที่ตกต่ำที่สุด ในยามที่มืดมนที่สุด ก็ย่อมจะมีทางออก มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีงานเข้ามาให้ทำ ให้พอได้กินได้ใช้ ให้สามารถประคองชีวิตและตั้งตัวกลับขึ้นมาได้ใหม่เสมอ ด้วยเหตุนี้เอง วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จแหวกม่าน พระขุนแผน หรือเหรียญรูปเหมือนของท่าน จึงไม่ได้โดดเด่นเพียงแค่ด้านคงกระพันชาตรี แต่กลับเป็นเลิศในด้านเมตตามหานิยม โชคลาภค้าขาย และการหนุนดวงชะตา มีเรื่องเล่าขานนับไม่ถ้วน ถึงลูกศิษย์ที่กำลังจะล้มละลาย แต่เมื่อได้มาอธิษฐานขอบารมีท่าน ก็กลับมีงานเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ มีพ่อค้าแม่ขายที่กิจการซบเซา แต่เมื่อนำรูปท่านไปบูชาที่ร้าน ลูกค้าก็กลับเข้าร้านไม่ขาดสาย นี่แหละครับท่านผู้ฟัง คือบารมีของพระอริยสงฆ์ผู้ทรงเมตตา ท่านไม่ได้ให้เพียงแค่วัตถุ แต่ท่านให้กำลังใจ และท่านได้ผูกดวงจิตของท่านไว้กับลูกศิษย์ทุกคน หลวงพ่อกวยท่านละสังขารไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่ตำนานของท่านนั้นยังคงอยู่ และสัจจะวาจาที่ว่า กูไม่ยอมให้ศิษย์กูอดนั้น ก็ยังคงความศักดิ์สิทธิ์ คอยคุ้มครองผู้ที่ศรัทธาท่านสืบมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ